ครับผม สวัสดีครับ มาต่อกันที่หุ้นไทยเที่ยงนะครับผมไทยปิดเที่ยง ไทยปิดเที่ยงวันนี้อาจารย์พิมพ์ฝากเด่นไว้ให้เป็นสามกับแปดนะครับ สามกับแปดก็จะเป็น สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ นะครับผม อีกชุดหนึ่งชุดแปดก็จะเป็น แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด แปด หก ด้วยก็ได้ แล้วก็ แปด แปด นะครับผม ร้อย ร้อยอาจารย์พิมพ์ให้ไว้เป็น สองกับ ห้า นะครับ เซตสามตัวก็จะเป็น สอง สาม หก สอง สาม เจ็ด สอง สาม แปด สอง สาม เก้า และ สอง สาม ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สอง แปด สอง สอง แปด สาม สอง แปด ห้า สอง แปด หก และ สอง แปด แปด อีกเซต เซตห้าก็จะได้ ห้า สาม หก ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม แปด ห้า สาม เก้า และ ห้า สาม ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง ห้า แปด สี่ ห้า แปด ห้า ห้า แปด หก และ ห้า แปด แปด นะครับผม โอเคครับ สำหรับหวยหุ้นไทยเที่ยงประจำวันที่สองพฤศจิกายนนะฮะ เด่น สาม แปด ร้อยให้สองกับห้าไว้นะครับ สำหรับ ไทยบ่ายไปเจอกันไทยบ่ายต่อเนาะ วันนี้ไทยเที่ยงใช้เซตนี้เลยครับ สวัสดีครับผม